คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นสามคนเมาเหล้า เดินผ่านวัดที่เขาล่ำลือเรื่องผี พวกเขาตัดสินใจลอง พิสูจน์ เพราะได้ยินจากคนในหมู่บ้าน ว่าที่หลังศาลามีตานีเฝ้า และได้ยินเสียงเด็กหัวเราะตอนตีสาม พวกเขาหัวเราะเยาะ ล้อเลียนเสียงผี และท้าทายเสียงในความมืด หนึ่งในนั้นพูดว่า มาดิ ถ้ามีจริงก็ออกมา ผีอะไรวะ กลัวคน ทันใดนั้น ลมเย็นจัดพัดสวนขึ้นจากพื้นดิน เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นจากหลายมุม ทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไฟฉายกระพริบ จู่ๆก็ดับลง จู่ๆเด็กผู้ชายหน้าตาประหลาดปรากฏขึ้น เขาก้มหน้าหัวเราะ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นรอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ จากนั้นก็พูดว่า ถึงแล้วเหรอ พี่สวย รออยู่พอดีเลย ขณะที่ทั้งสามคนกำลังตกใจ ร่างหญิงสาวในชุดไทยสีเขียวซีดก็ก้าวออกมาจากหลังต้นโพ ใบหน้านิ่ง ดวงตาแดงวาว เธอไม่พูดอะไร แค่ยื่นมือมาช้าๆ แล้วชี้ไปที่ชายคนหนึ่ง ทันใดนั้นเขาทรุดลงกับพื้น เหมือนมีบางอย่างกดเข่าไว้ เสียงกีตาร์เก่าๆ ดังแทรกขึ้นจากในวัด โดยไม่มีใครเล่น พร้อมเสียงกระซิบจากรอบด้านเริ่มดังขึ้น ไปซะ อย่ากลับมาอีก ทั้งสามคนหมดสติไปในค่ำคืนนั้น เช้ามา ชาวบ้านเจอพวกเขานอนอยู่หลังศาลา ในมือมีใบไม้แห้งใบหนึ่ง เขียนด้วยเลือดว่า อย่ากลับมาอีก ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะ